สวัสดีครับ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel HR Comm Arts กับผมศราวุธ ชัยดี อีกหนึ่งคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของสถานการณ์ COVID -19 นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องของเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ในช่วงวิกฤตเนี่ยนะครับ ในวันที่ผมบันทึกคลิปนี่นะครับคือ 28 มีนาคม 2563 ผมยังไม่มีเอกสาร แล้วก็ยังไม่เห็นเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรมีการลงลายเซ็นที่น่าเชื่อถือนะครับ แต่ก็มีเอกสารที่พอที่จะเทียบเคียงแล้วก็อธิบายได้ในคลิปนี้นะครับ เป็นเอกสารมาจากสำนักเงินสมทบกลุ่มงานทะเบียนนายจ้างนะครับ เป็นแนวปฏิบัติการลดหย่อนการออกเงินสมทบ และการขยายกำหนดเวลาการยื่นแบบ และการนำส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2563 นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอ่านดูในสไลด์หน้านี้เนี่ยคุณก็จะเข้าใจได้ทันทีนะครับ แต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นจำนวนเงินนะครับ ว่าจำนวนเงินมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ดูตัวโตๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามมาดูเลยนะครับ เริ่มต้นที่ระยะเวลานะครับ เขามีระยะเวลาที่จะใช้แนวทางนี้ในเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม 2563 นะครับ ก็จะมีผลสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นะครับ ส่วนมาตรา 40 นั้นนะครับ ผมยังไม่เห็นเอกสารอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินสมทบนะครับ หรือมันอาจจะมีผมอาจจะยังค้นหาไม่เจอนะครับ แต่แน่นอนนะครับของ 33 กับ 39 เนี่ย มันมีให้เห็นคร่าวๆแล้วผมก็เลยนำมาทำเป็นคลิปนี้ให้ดูนะครับ ผมเริ่มที่มาตรา 39 ก่อนนะครับ เขาจะหักเงินสมทบอยู่ที่ 1.8% นะครับ เดิมทีแล้วเนี่ยตามปกติเขาจะหัก 9% นะครับ เขาลดลงมาเหลือ 1.8 ก็จะเป็นเงินที่จะต้องส่งให้กับ กองทุนประกันสังคมเนี่ยเดือนละ 86 บาทนะครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ เขาจะหักนายจ้าง 4% แล้วก็หัก ของลูกจ้างเนี่ย 1% นะครับสำหรับลูกจ้างก็จะถูกหักเงินสมทบประมาณนี้นะครับ ถ้าค่าจ้างคุณ 5,000 บาทนะครับ ก็จะต้องสมทบ 50 บาทนะครับ 6,000 ก็ 60 บาทนั่นแหละครับ ไล่ไปจนถึงสูงสุดคือ 15,000 บาทก็จะสมทบ 150 บาทนะครับ จากปกติแล้วเนี่ยคือ 750 บาทนะครับ แต่ในช่วงนี้ลดเหลือ 150 บาท สำหรับบางบริษัทนะครับอาจจะหักเงินสมทบไปแล้วนะครับ เพราะว่าหลักการตรงนี้นะครับเนี่ยเพิ่งจะมีออกมาเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ หลายๆ บริษัทเนี่ยเขาทำเงินเดือนไปแล้วนะครับ มีการส่งยอดไปแล้ว การหักอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการนำเงินมาคืนลูกจ้างทีหลังนะครับ สำหรับ เดือนต่อๆไปนะครับจนถึงพฤษภาคมเนี่ยก็จะ อยู่ที่อัตราแบบนี้นะครับแต่ผมบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ผมบันทึกคลิปเนี่ยยังไม่มีเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการให้เห็นนะครับผมจะขึ้นที่หน้าปกคลิปที่มุมเอาไว้ก่อนว่าแนวทางนะครับถ้าวันใดที่มันชัดเจนแล้วเนี่ยผมจะเอาคำว่าแนวทางออกจากหน้าปกคลิปนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts ได้ที่นี่แล้วเราพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ